โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับโปรโมชั่นของแบรนด์แจ็คนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บแจ็ค A4C นะครับจักรเย็บออโต้ full option นะ ตัวนี้นะครับแจ็ค A4C นะ โปรโมชั่นหมดเขตวันที่ 30 กันยายน วันพรุ่งนี้ครับนะ อันนี้ผมถ่ายวันที่ 29 กันยายน ผมมาบอกโปรโมชั่นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับก่อนวันที่ 30 กันยายน 2568 นะ 13,500 นะครับ หลังจากหมดโปรโมชั่นนี้แล้วจะกลับคืนสู่ราคาปกติแล้วนะครับนะ ตัวออโต้เริ่มต้นสำหรับแจ็ค A4C นะครับ แล้วต่อมานะ ตัวแจ็ค A5E-B นะ ตัวนี้เป็นตัวคุณภาพสูงของแบรนด์แจ็คนะ ตัวนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ จากปกติ 19,900 นะครับ โปรโมชั่นหมดเขตวันที่ 30 กันยา 2568 นี้ เพียง 15,920 นะครับนะ หลังจากหมดโปรโมชั่นไปแล้วจะกลับคืนสู่ราคาปกตินั่นก็คือ 19,900 นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาจักรเย็บอยู่ 2 ตัวนี้เลือกได้เลยนะครับ จะเอาตัวเริ่มต้นหรือจะเอาตัวคุณภาพสูง แล้วก็จักรโค้งแจ็ค C7 นะครับนะจักรโค้งออโต้นะครับ ตัดได้ยกตีนผีออโต้4เส้นราคา 2720 นะครับโปรโมชั่นนะราคาโปรโมชั่น 2720 นะครับหมดเขตวันที่ 30 กันยายนนี้เหมือนกัน หลังจากหมดโปรโมชั่นไปแล้ว C7 นะครับจะกลับคืนสู่ราคาปกตินั่นก็คือ 25,900 นะครับประหยัดไป 5,000 ไม่เอาตอนนี้ ไม่ทันโปรโมชั่นช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีราคาแบบนี้มาอีกหรือไม่นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาจักรเย็บผ้าไม่ว่าจะเป็นแบบเริ่มต้นใช้งานนะครับ เอาไว้ใช้งานส่วนตัว เปิดร้าน เปิดโรงงานนะครับ ตอนนี้คือโอกาสของทุกๆท่านแล้ว ตัดสินใจด่วนๆ 30 กันยาหมดเขตโปรโมชั่นขอบคุณครับ